ล่าสุดที่เราโพสต์เกี่ยวกับเรื่องอ่าภาษีมาใช้ส่วนตัวใช่
ภาษีใช่ไหมผมว่าหูยมันเป็น
มันเกิดอะไรขึ้นยังไงครับอยากโพสต์
อืม
มันผมว่าเป็นเรื่องทั่วไปเนาะเพราะว่าทุกคนตรงนี้ผมว่าทุกคนเสียภาษีแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนประชาชนคนไทยนะที่มีรายได้เพราะว่าเสียภาษีอยู่แล้วเราแค่รู้สึกว่า
อืม
อ่าเราอ่ะผมมาเสียภาษีเยอะมากอยากจะกรี๊ดออกมาตรงนี้ในแต่ละปีนะครับก็เลยแค่รู้สึกว่าแค่อยากจะพูดออกไปเฉยผมว่าทุกคนเสียภาษีหมดเลยรู้สึกว่ามันมีน้ำอดน้ำใจที่จะพูดออกไปเพราะมันจริงๆแล้วภาษีเนี่ยสิ่งที่มันต้องใช้เนี่ยใช้เพื่อประชาชนทุกคนอย่างถูกต้องอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนาะแม้งบจากทางรัฐบาลรัฐสวิรัฐวิสาหกิจทุกอย่างนะครับไม่ว่ากระทั่งเด็กเด็กเล็กเด็กประถมทุกอย่างมาถูกใช้ภาษีเพื่อไปทำเป็นงบแห่งแผ่นดินทั้งหมดผมเลยรู้สึกว่าเอออยากให้มันไปใช้อย่างถูกต้องเนาะในเมื่อเราหาเงินมาแล้วก็อยากให้มันเกิดประโยชน์กับทุกๆคนในประเทศก็แค่รู้สึกว่าผมว่าคำนี้มันมีมานานแล้วมันมันมีตั้งแต่สมัยยุคอยุธยาแล้วมันเหมือนกับการเอาเอาเงินแบบนี้ไปมันเหมือนเอาเงินแผ่นดินไปใช้มันคือการโกงกินมันการทุจริตคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นผมก็แค่รู้สึกว่าเออมันการทำแบบนี้มันเหมือนการทำชั่วเหมือนกันนะ
อืม อืม อืม
ผมก็ผมก็เลยอยากจะพูดออกไปเพราะมันคือน้ำพักน้ำแรงเราไม่ใช่แค่นั้นมันคือเงินที่แฟนคลับกับลูกค้าหามาให้เราอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าอยากถ้าอยากจะเอาไปใช้แล้วเสียภาษีแล้วรู้สึกว่าเราไม่เสียดายเนี่ยอยากไปใช้ให้มันถึงทุกๆคนจริงๆ
อ่า อืมเรามองจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่มันมีการเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยมันเชื่อมโยงกันใช่ไหมหรือว่าอะไร
โอ้ยไม่อารมณ์ส่วนตัวก็พอแค่แบบว่าอยากให้แบบกว้างๆกว้างๆ
อ่า
whatever ไม่ว่าจะมันจะเป็นผลสุดท้ายมันเป็นยังไงแค่นั่นแหละครับผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง
อืมหลังจากที่เราโพสต์มันก็มีการเหมือนกับคอมเมนต์ในกลุ่ม Official ของเราเกี่ยวกับว่าห้ามห้ามพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามพูดถึงเกี่ยวกับการเมือง
ผมว่ามีความเป็นห่วงแหละมีความเป็นห่วงว่าเอ้ยถ้าเราออกมาใช้คำรุนแรงเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเราฝักใฝ่หรือเปล่าเราก็ตอบไปแบบว่าเอ้ยเราไม่เราสำหรับเรารู้สึกว่ามันคำพูดที่เราพูดไปอ่ะมันไม่รุนแรงเท่ากับการกระทำที่มันโกงกินนะครับทุกคนคำนี้มันมันยังไงมันก็ดูรุนมันก็รุนแรงกว่าคำพูดผมอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ผมว่าทุกคนยอมเหรอครับเงินในกระเป๋าที่ทุกคนเจียดไปแต่ละวันเอาไปใช้ทำอะไรก็ไม่รู้ผมว่ามันมันไม่แฟร์อยู่แล้วยิ่งสมมติว่า
อืม
โดยเฉพาะไม่ว่าคนจะเสียมากเสียน้อยสุดท้ายมันควรจะวนกลับไปให้พี่น้องเราหรือเปล่าให้คุณยายเราที่จะต้องเกษียณหรือเปล่าให้เด็กๆที่กำลังเรียนขึ้นมาใหม่เพื่อจะเป็นเอ่อกระแรงงานในอนาคตเป็นหัวในอนาคตของประเทศชาติหรือเปล่ามันควรจะต้องเอาไปทำให้ชีวิตเราทุกคนในทุกๆจังหวัดทุกๆพื้นที่เนี่ยมีชีวิตที่ดีมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่าไม่ใช่ว่าสิบปียี่สิบปีมันยังเดินไปทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมกับคำที่บอกว่าเด็กรุ่นใหม่จะไปรู้เรื่องอะไร เรามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
อุ้ยผมว่ามันคงมันคงมันก็เข้าเข้าใจคำนี้ได้ perspective ของคำนี้ก็ มันก็ค่อนข้างมันค่อนข้างวัดกันได้ยากเนาะเพราะว่าวิธีการมองมันผ่านเลนส์มันไม่เหมือนกันเนาะแต่ละเจนที่ผ่านประสบการณ์มามันคงไม่เหมือนกันผมเชื่อว่าจะไปรู้อะไรผมว่ามันคงได้ไม่ได้รู้ในสิ่งที่อีกเจนหนึ่งเขารู้แล้วกันแต่เชื่อว่าไม่ได้ไม่รู้ไปซะทุกเรื่อง
อืม อืม อืม
แล้วก็มองกันคนละแบบแน่นอนเพราะฉะนั้นจริงมันก็เป็นความแตกต่างแหละผมว่ามันไปเถียงกันไปก็เท่านั้นพูดกันไปก็เท่านั้นสุดท้ายแล้วเรารู้อะไรบ้างดีกว่าแล้วเราไม่รู้อะไรบ้างดีกว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่รู้ควรหาข้อมูลให้รู้
อืม อืม อ่ะ
ถ้ารู้แล้วทำยังไงกับมันต่อแค่นั้นเอง
แสดงเรามองเรื่องนี้เป็นเรื่องของทุกคน
ผมมันคือเรื่องของทุกคนนะอืม
ครับแล้ว feedback
การการที่เราแสดงออกนี้ต้าห์อู๋คิดว่ามันจะมีผลกระทบต่องานเราไหม
ถามว่ากระทบไหมหรอผมไม่ได้ไปมองตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยมันแค่รู้สึกว่าเราพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนาะแล้วผมก็เป็นเป็นศิลปินเป็นดาราแต่ที่ผมพูดไปอ่ะมันในฐานะต้าอู่เลยนะฐานะแบบประชาชนคนหนึ่งอ่ะพูดไปงานอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ผมว่ามันมีสิทธิ์พูดได้นะ
ครับ
สมมุติมีคนเอาเงินในกระเป๋าพี่ไปอย่างเงี้ย
เออ
เออถ้าแบบขอยืมหน่อยยี่สิบบาทไปนั่งรถได้แต่ถ้าเอาไปซื้อขนมกูด่านะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องแบบนี้ไงเข้าใจ
เออ
โซออฟรถห่วงพี่ชายขนาดไหนครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็มีคนทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยสำหรับ
ค่อนข้างเดือด
อ่าจริงๆขอกลับไปเรื่องของภาษีนะครับ
ตัว
อ่า
จริงๆภาษีมันเป็นเรื่องที่มันเป็นช่วงช่วงนี้อยู่แล้วที่ที่ทุกคนก็จ่ายกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับมันก็แบบ
อืม มันช่วงจ่ายภาษีด้วยแหละ
มันช่วงจ่ายภาษีด้วยผมก็เข้าใจเพราะว่า
นะ ผมจ่ายทุกเดือน
เออ
มันก็แบบเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าภาษีอย่างที่พี่อูบอกเลยครับมันก็คือการนำเงินของประชาชนนะครับไปพัฒนาประเทศต่อก็รู้สึกว่าถ้านำมันได้เอาไปใช้อย่างถูกต้องจริงๆแล้วแบบไปถึงทุกคนจริงๆผมก็คิดว่าน่าเป็นประโยชน์ประโยชน์ร่วมกันผมยินดีจ่ายอยู่แล้ว
อืม
จริงบ้านผมอยู่อู่รถเมล์สายเจ็ดอะ
อืม
เชื่อไหมคันเดิม
ใช่ผมแค่อยากให้คุณภาพชีวิตมันดีขึ้นแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ my god ยี่ ยี่สิบแปดปี
อืม
โอ้ my god มันก็
ใช่
Amazing เหมือนกันใช่ครับ
เหมือนบางอย่างบางคันอย่างเงี้ยบางบางโอ้โหอยู่มามากกว่าอายุผมอีกอะไรเงี้ยกูรู้สึกแบบอาจจะต้องเปลี่ยนอะไร
อืม
อยากให้น้องๆหนูๆนั่งคันใหม่ๆมากมันก็มีแหละมันก็มีมันก็มีพยายามเข้ามาเปลี่ยนมันคงเปลี่ยนได้ไม่ทั้งหมดแต่ว่าเออเปลี่ยนหน่อยครับ
เงี้ยเพราะว่า สุขภาพอืม ใช่
ถือว่าเราเป็นเสียงสะท้อนของคนรุ่นใหม่เนาะ
ก็เป็นเสียงสะท้อนของคนรุ่นใหม่แล้วผมแค่คิดว่าทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเรารู้สึกว่าไม่ไม่ต้องไปด่าใครครับแบบเหมือนถ้าสมมุติเราเปลี่ยนเขาไม่ได้เขาก็เปลี่ยนเราไม่ได้เรารู้สึกว่าเรารับรู้เหมือนรับรู้ข้อมูลมาแค่ไหนเรามีสิทธิ์ที่จะออกตรงนี้แค่นี้รู้สึกว่ามันก็พอแล้วครับสุดท้ายแล้วแค่
อืม อืม
ความคาดหวังจริงๆก็คือ มันแค่อย่าโกงไงก็พอแค่นี้อะไรเงี้ยประมาณนั้น
อืม เรามีอะไรอยาก
อ่าเรากลับมาเรื่องเรากลับมาเรื่องเคปเราดีกว่า
ครับผม
เป็นไงบ้างเป็นพ่อค้าแซ่บเป็นไงบ้างเราไปสร้างกระแสตรงนั้นยังไงบ้าง
เซอร์มีความสุขมากครับจริงๆเนี่ยร้านเนี่ยคือร่วมมือร่วมร่วมเป็นเป็น
อืม
partner กับรุ่นพี่ผมที่รู้จักมาเป็นสิบปีแล้วแล้วก็แบบทำไม่ทำดีวะทำแล้วกันเราลองทำแบบให้เขาทำแบบไม่เราไม่ออกหน้าไหมก็คือโกโก้ในตำนานทำมาปีหนึ่งแล้วแล้วก็
อ่า อืมอืมอืม
ค่อนข้างค่อนข้างมีกระแสเลยเพราะว่าแรกๆก็มีดราม่าเรื่อง food waste อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นโกโก้ food ไงอะไรใหม่ๆแล้วก็แบบเฮ้ยไปก๊อปโกโก้อาม่ามาหรือเปล่าอะไรพอแรกๆเราเป็นเด็กนักศึกษาทำเนาะมันก็มีความแบบเหมือนมากแต่ว่าเราก็ปรับจนมาเป็นเอกลักษณ์ของเรามีความสีแดงจนจนร้านมันก็ไปขายได้ของมันโดยที่ผมไม่ได้ออกไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบกาชาดก็ขายไปเป็นหมื่นเกือบสองหมื่นแก้วนะ ใช่แล้วก็ร้านก๊อปขึ้นมาเต็มเลยอ่ะแสดงว่าประสบ
แล้วตกลงใคร
ร้านกอล์ฟ
ความสำเร็จมากเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้เขาก๊อปเราที่
ร้านอิสปาย
เขาก๊อป
ที่มีที่ธรรมศาสตร์มีที่นครสวรรค์อะไรเงี้ยใช่ไหมที่
ใช่
เออ
เขามาถามเราว่าตกลงอันไหนของจริง
คือไม่น่าเชื่อโกโก้แบบโกโก้แบบเราเราดีใจมากเราโกโก้ในตำนานเนาะมันมีโกโก้ปัจจุบันเนาะมีมีอะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลยก็เลยเออขอบคุณแล้วกันที่ที่แบบว่าไม่เป็นไรเราแค่รู้สึกว่า
ก็ปัจจุบัน
ผมว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีผมก็คุยกับพี่เขาว่า เอองั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยๆหาไอเดียแล้วก็ทำต่อไปส่วนคนที่มันเหมือนเรามากๆหรือเอาของเราไปใช้มากๆก็ ก็ต้องคุยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยขอค่าเหมือนหน่อยละกัน
มันได้ดำเนินการยังไงบ้างเพราะว่าหลังจากที่คนมาบอกว่าตรงนั้นของจริงคนนั้นของจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมันก็ต้องมีค่าเหมือนน่ะแบบอย่างเช่นแบบเอ้ยบางอย่างเราจดคือเราจดบริษัทแล้วก็เราก็เผื่อไม่รู้ไงเราทำธุรกิจตรงนั้นเราก็รอบคอบบ้างเช่นแบบ
อาจจะดำเนิน
ร้าน ใช้คำว่าร้านนั้นเราอุตส่าห์โดนผ่านดราม่ากระแสมาเราแบบ เออเราแบบการการเคลมให้มันดูว่าเป็นร้านนั้นมันก็จริงมันมันผิดนะ
อืม
แต่ว่าแบบถ้าทำเอาไปเปลี่ยนสมมุติว่าถ้าเอาคอนเซปต์ไปแล้วไปเปลี่ยนเลยอย่างก็เห็นบางคนที่แบบอ๋อพอเห็นคอนเซปต์แบบนี้มาบางคนบอกว่าอุ๊ยแล้ว
อืม
ฉันขายไม่ได้หรอ
อ่า
ขายได้แต่ว่าเปลี่ยนหน่อยเช่นสีฟอนต์ชื่ออะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนได้บางคนเอารูปเราไปเลยที่เราวาดมือจ้างวาดมือเอาไปเลยอย่างเงี้ย
อ่า
ตอนนี้คือทั้งแท่งเลย
ซีไอที่ต้อง
หรือว่าคำว่าร้านดังใน
ตอนนี้
มีทั้งแท่งเลย
TikTok ที่เราสร้างขึ้นมาเองคือโป๊ะเอาไปเลยอย่างเงี้ยคือเฮ้ยใจเย็นนะพี่
ยืนยันว่าตอนนี้คือมีสาขาไหมหรือว่ามีแค่เฉพาะออกงาน
คือ
ออกตามบูธต่างๆงานต่าง
เออ
ถ้าเห็นตอนนี้จะมีอยู่ที่นครสวรรค์ครับอยุธยาแล้วก็เดี๋ยวจะมีจะมีเต็มขึ้นมาเต็มไปหมดแต่ว่าเดี๋ยวจะมีที่ปักหลักในกรุงเทพสักที่หนึ่งเพราะว่าก็อยากจะทำให้ให้ได้กินเนาะมันเป็นรสชาติโกโก้แบบใหม่เข้มข้นมากครับให้น้อยอร่อยนานครับ
เออแล้วอย่างเคฟให้น้อยอะไรให้น้อยอร่อยนาน
จริงๆคืออย่างนี้
ให้น้อยอร่อยนานไม่หวานเพราะไม่ใส่น้ำตาล
อันนี้ ใช่คือมันเข้มข้นมากให้น้อยอ่ะคือไม่ได้ให้มากมากจริงๆแต่ว่ามันจะค่อยๆละลายไปกับน้ำแข็ง
อืม
มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่คนเดินแล้วดูดไปเรื่อยๆอ่าแต่มัน
เออ อร่อยนานเอานานแค่ไหน
อร่อยนานจริงๆคืออร่อยจนหยดสุดท้ายเลย
ๆเออ
ใช่ถ้าถ้ามันดูดไม่ขึ้นก็รอมันละลายแป๊บหนึ่ง <laughs> กำมันข้นแล้วมันกำลังละลายลงไปรอแป๊บหนึ่ง
แต่คุ้มค่าใช่ไหม
คุ้มค่า
แล้วแล้วเคฟล่ะ
น้องเครปก็เพิ่งเกิดมาเลยปีนี้เหมือนกันก็ นั่งน้ำหูน้ำตาแตกคือทำงานกันก็เหนื่อยแล้วแล้วก็ไปนั่งประชุมกันว่าเราทำอะไรดีอะไรเงี้ย
เออ
ไม่รู้เขาไปนั่งยานมาจากไหนบอกเอ้ยมันมีเมนูแบบนี้อยากทำให้เหมือนสปาเกตตี้แต่ใช้เครปเราก็เลยเออลองลองกันแล้วก็ลองหาสูตรมาทำกันมันอร่อยดีมันลองคิดถึงขนมแบบ
อืม
ผมเป็นขนมเด็กอ้วนที่ชอบกินของหวานนะก็เลยลองมาทำกัน
อืม
แล้วก็แบบเราอยากขายประมาณนี้อยู่แล้วแล้วแค่คิดว่าเฮ้ยถ้าขนมแบบนี้ขายในตลาดแบบนี้ราคาแค่เข้าถึงง่ายอะไรเงี้ย มีผลไม้ให้เต็มไปหมดเลยมันคงน่ากินเนาะแล้วก็เออมันมันได้เสียงตอบรับที่ดีมากๆบางคนบอกว่าอุ๊ยพี่กินอาทิตย์หนึ่งเก้าวันน้ำหนักขึ้นมาสองกิโลมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว
อืม
พี่
ก็เป็นของหวานนะเนาะ
ไม่กินข้าวพี่วนเจอผมประมาณห้ารอบแล้วพี่เอาไปประมาณสิบกล่องจริงๆมาให้กินสักแบบชิมนิดๆหน่อยๆเนี่ยอร่อย
อืม
หลาย
แน่นอน
อืม
คนบอกว่าจะมีแบบมาเหมือนเปิดโกโก้ไหมขยายสาขาเพราะบางคนไปเข้าแถวไม่ไหวเลยเออ
เดี๋ยวต้องมีครับเดี๋ยวต้องมีแต่ว่าทำไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่อยากทำเยอะค่อยๆปรับปรุงไปด้วยครับ
เรามีอะไรจะบอกคนที่เขาทำเหมือนเหมือนอะไรไหม
อืม
ก็ขอบคุณที่เราได้เราเป็นแรงบันดาลใจนะครับผมขอบคุณมากๆแต่ว่าเปลี่ยนนิดนึง
เออ
บางทีเหมือนตั้งแต่สีชุดในการขายวิธีการขายและฟอนต์อันนี้แอบโกรธแล้วแต่ว่าถ้าสมมติเอาไอเดียไปไม่เป็นไรเลยนะผมว่ามันมันเป็นเรื่องปกติมากๆ
แล้วเขาจะแยกแยะยังไงว่าอันไหนเป็นของเราของแท้ๆเรามีอะไรให้
ถ้านี้ดูดแป๊บเดียวหมดแสดงว่า
ให้เขา
ของเราแท้ๆให้น้อยอร่อยนาน
อันนี้เลยคอนเซ็ปต์
อืม
ให้น้อยอร่อยนานครับผมให้น้อยอร่อยนะโกโก้ในตำนานโกโก้ใน
นี้เลย เออ
อ่าและอย่างหนึ่งเห็นเราไปคุยกับพี่คนขายน้ำพริกข้างๆร้านเราด้วย
ตำนาน ครับ
เออเป็นไงบ้างเราไปพูดคุยอะไรกับเขา
คุณแม่เหรอครับ
เออที่เราไปซื้อน้ำพริกเขาน่ะ
ก็อ๋อพี่จอนที่สามีเขาถูกขว้างหิน
อืมอืมอืม อ่าใช่ใช่ใช่
พี่พี่พี่ตลกเขาโอ้อันนั้นคือเราเราก็ได้เราก็ได้ตามข่าวแล้วก็พี่จอนเนี่ยเขาก็จะมาขายทุกๆเทศกาลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คุยบ้างเป็นกำลังใจแล้วกันบอกว่าถ้า
อ่าอ่า
อืม
ไม่หมดเหมานะแม่ให้คุยได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องขอโทษเขาด้วยเพราะว่าจริงๆแถวมันยาวแล้วก็แบบว่าไปกลัวว่าจะไปปิดเขาแต่ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับจริงๆที่อุดหนุนพี่
อืมอืม
จอน
จอน
เออเออ
ด้วย
เขาบอกตลอดเลยว่าแบบตั้งแต่ใน X มันมีทวิตหนึ่งที่แมสไปแล้วมันดันไปติด คิว อาร์ code เขาบอกว่าเออเนี่ยมีคนสนับสนุนมีคนโอนให้เขาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยเพราะพี่จอนตอนนี้เดินไม่ไหวแล้ว
อืม
อืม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 
ใช่เพราะว่าด้วยด้วยร่างกายเขาเนาะแล้วก็เขาต้องแบบทำงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ร่างกายเขาเดินไม่ค่อยไหวแล้วครับใครแบบว่ามีจิตใจที่ดีนะครับก็อุดหนุนได้น้ำพริกแค่แค่ถ้วยละยี่สิบบาทเองนะมันมันถูกมากๆ
อืมอย่างวันนั้นเราไปซื้อแล้วแฟนคลับช่วยกันซื้อรู้สึกไงดีใจไหม
ดีใจครับดีใจมันเราแค่รู้สึกว่ามันมันแชร์กันเนาะมันแชร์มันอยากให้ทุกคนแบบได้ไปทั้งหมดอะไรเงี้ยเราร้านข้างๆก็ไม่ยอมปิดนะร้านคุณป้าข้างๆเหมือนกัน
อืม อืมอืม
เราขายกันถึงเที่ยงคืนเขาก็อยู่จนถึงเที่ยงคืน
อย่างนี้
คือเขาก็บอกว่าป้าก็อยู่กับหนูแล้วค่ะ
อ๋อ
เออเอาตัดมาที่วันเกิดอ่ะ
มาก็ได้
วันเกิดวันเกิด
รูปหลัก
วันเกิดออฟโรดบ้างค่ะ
เออหวานมาก
เออ
ปีนี้ให้อะไรกัน
ไม่เผื่อไปถามตอนเย็นเลยเหรอ
อะไรนะครับ
งานต่อไปไม่ทำ
ปีนี้ให้อะไรกันนะ
ปีนี้ให้อะไรครับตอนแรกแกล้งเขา ผมอะเตรียมไว้แล้วแล้วผมแกล้งเขาแบบว่า ซื้อของโปรดที่สุดให้เขาดีกว่า
เออ
เสื้อแบบว่าเสื้อแบบเสื้อแมนยู
อ่า
เออ
แล้วถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากเลยครับ
แล้วก็บอกว่าพี่ไม่มีเวลาพี่ให้แค่นี้นะ
ได้ผมก็
ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมสำหรับปีนี้
ก็เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าก็รู้คือผมอะอะไรก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าผมแบบไม่ได้แบบว่าของขวัญต้องมีมูลค่าผมไม่เคยคาดหวังรู้สึกว่า เขาอยากให้อะไรผมก็ดีใจหมดเลยแล้วรู้สึกว่าพอเราได้ใช้นะของขวัญตั้งแต่ปีแรกยันแบบปีล่าสุดผมก็เก็บหมดเลยทุกชิ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจมากกว่ามูลค่าทางการเงินอะไรเงี้ยฮะก็
จริง
อืม
ดีใจมากๆเขาพาเราไปกินข้าวดินเนอร์ที่ ผมแทบยังไม่ค่อยได้ไปกินแบบนั้นเลยด้วยซ้ำจริงๆ
ป่าไหมป่าไหม
ซึ่งผมพูดกับเขาว่าครั้งแรก ว่าแบบเออแบบโอ้ไปกินพาไปกินหรูมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออครั้งแรกเลยอะไรเงี้ยรู้สึก
เออ เออเออเออ
ปกติกินแต่อาหารข้างทาง
เฮ้ย
ใช่คือคือเรา
อาหารกอง
คือคือเราสองคนจะเป็นเป็นอะไรที่แบบว่ากินอะไร
สตรีทฟู้ด
กินง่าย
ง่ายๆอยู่แล้วข้างทางแบบว่ากินมาเหอะสตรีทฟู้ดคือมาแต่ว่าอันนี้เนื่องในโอกาสพิเศษก็รู้สึกว่าดีใจ
ลองหน่อย
เออ
ลองหน่อยลองบ้าง
ๆเออแล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
เราวางแผนนานมะวางแผนมานนะ
แต่ก็คิดก็คิดถึงกะเพราเหมือนกันครับเออคิดว่า
อืม
มันไม่ถูกปากเหรอยังไง
คิดว่า คิดว่าเดี๋ยวเราจริงๆชอบ
คือเจ้าของเกิดน้อยใจนะ
ใช่
ร้านข้างๆมันเขาเรียกว่ามันมี ความทรงจำไงเวลาเราไปกินร้านคุณป้าร้านอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ไปอย่างนั้นมันก็เป็นอีก feel นึงอ่ะ
เออนานๆครั้งนานๆที
ใช่เพราะเวลาส่วนส่วนมากเวลาเราทำงานใช่ไหมเราก็จะแบบเออเน้นกินง่ายแบบอะไรก็ได้ไวๆอะไรอย่างงี้อันนี้ก็ถือว่าแบบพิเศษแบบพิเศษจริงๆครับ
ไวๆไวๆ
อืมอวยพรอะไรน้องเขา
อ๋อผมก็เขียนอวยพรว่า ขอให้แบบว่ามันเป็นคำที่ผมอวยพรมาเขามาตลอดคือขอให้เขามีความสุขใช้ชีวิตมีความสุขแบบว่าอยากทำอะไรอยากให้ขอให้ได้ทำในสิ่งที่อยากได้ทำอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเขาว่าเราพร้อมอยู่ตรงนี้เสมอในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างทุกๆวันทุกๆเวลาทุกๆวินาทีทุกๆเสี้ยววินาทีต่อจากนี้
เป็นไง
ทุกที่ที่มีเธอ
เขินแล้วนะเขินแล้วนะ
คือพูดเอาจริงนะนับประโยคนี้เป็นพันกว่าประโยคแล้วนะคือพูดเก่งมากพี่อู๋สุดยอด
เออ
เอ้า
แต่เขาก็ทำ
อันนี้ชมหรือว่าอะไรเนี่ย
ชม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 
ชมเป็นคำชมเป็นคำชมเดี๋ยวผมผมมายืนฟังพี่นี่แหละก็ถือว่าแบบ
อ๋อ แต่เขาก็ทำจริง
กำลัง
พูดแล้วก็ทำ
ใช่ไหมออฟโรดในสิ่งที่
กำลังใจ
เปล่าพูดแล้วก็
เขาพูด
ทำทำ
ทำเออ
เออ
ทำอยู่แล้ว
เออ
เวลาเขาพูด
ยิ่งพูดเยอะก็ทำเยอะไง
เออเวลาเขาพูดอย่างนี้ก็อยากให้เราเป็นตัวเองมันมันรู้สึกดีขึ้นมาหลังจากที่ปีที่แล้วเราก็ได้ทำทุกอย่างมาแล้วข้ามก้าว ทุกอย่างมาเอารถรู้สึกไง
ก็รู้สึกโตขึ้นฮะรู้สึกว่าชีวิตคนเรามันก็ มันก็แค่การเรียนรู้อะไรเงี้ยมันมีผิดถูกอะไรเงี้ยได้อยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการใช้ชีวิตให้มีความสุขแค่นั้นเองไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็คือรู้สึกว่าเราเราไม่ได้เบียดเบียนใครแล้วเรามีความสุขแค่นี้เลยชีวิตมันง่ายแค่นี้ครับ
ครับ
อืมแล้วซื้ออะไรให้ตัวเอง
อืม ยังไม่ได้ซื้อเลยครับซื้อแค่ลงทุนนะช่วงนี้ลงทุนเยอะ
อืม
อ๋อชอบวางแผน
ใช่
หุ้นเหรอ
ใช่ครับ
หุ้นช่องวัน
ทองเหรอครับ
โอ้ยนี่บวกเยอะมากเลยนะ
อ่า
บวกเยอะมากเลยนะคนนี้แบบโอ้โหเพิ่งลงทุน
เออ
จริง
แบบแค่ปีสองปีนี้คือแบบ
ปีเดียว
บวกมาแบบเยอะปีเดียวด้วยซ้ำโอ้ย
บวกก็เยอะเสียก็มี
เอออย่าเสีย
เพราะว่าเพราะว่า
คือ
ผมไม่เสียมาก
ทุกวันนี้ผมต้องถามความรู้จากเขาแล้วครับเขาแบบโอ้โหพี่อู๋ลงทุนอะไรดีไม่ได้ไม่ได้แซะจริง
อันนี้แสปะเนี่ย มันมีความรู้สึกแบบมันมีความรู้สึกแบบเอ้ยมันชมปะวะอะไร
เริ่มไม่แน่ใจแล้วเหรอ
ๆ
อย่างเงี้ย
จบ
ชมชม
น้องก็สงสัยกันว่าทำไมพี่ทำหลายอย่างทำไมเปิดบูธ
เก่งมาก
พี่ร้อนเงินหรือพี่เป็นหนี้หรือเปล่า
เออ
ช่วงชีวิตนี้มันโอ้โหมันต้องรีบมันก็หาไปเรื่อยนั่นแหละครับคุณพ่อคุณแม่แก่แล้ว
เออ
ออฟรถมองเป็นต้นแบบออฟรถมองเป็นต้นแบบไง
คุณแม่อายุเยอะแล้วอาม่าอีกคนแก่เยอะคนที่บ้านมีหลานด้วยครับ
เออ
อ่ะแล้วถ้าน้องจะขอยืมอ่ะ
ให้อยู่แล้ว
เอ้ย
เขาลำบากอะไรให้แต่เขาไม่ลำบากเขาเขาวางแผนเรื่องการเงินดีมากๆอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
ที่ผมซื้อของให้เขาเนี่ยเพราะรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่ดูแลรักษามันได้ดีมาก
เออซึ่งมันก็ประมูลแล้ว
ซึ่งดีเลยนะชอบเลยชอบคนทำงานเก่งอยู่แล้ว
หมายถึงชอบคนทำเก่งชอบ
ๆที่ผม ผมชอบทำงานอะครับผมชอบทำงานเก่งครับแล้วผมก็ทำงานเก่งมากจริงๆยังจ้างเข้ามาได้ซ้อนเข้ามาได้เรื่อยๆวิ่งเก่งครับผม
เออเผลอๆเดี๋ยวเผลอเอาไปท็อปท็อปปิ้ง X กันหน่อย
เออเอาได้ได้ได้
อะไรดีกว่า อะไรอย่างนี้
นี่มีนมกล้วยฉาบด้วย
โอเค
ต้อง
งานต่อ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราเจอกันอีก
ครับ